สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มากับบรรยากาศฝนตกฝนรินฝนโปรยอยู่ ตลาดนัดวัดป่าเฮามื้อนี้ บรรยากาศจั่งใดบุล่ะเฮ็ดบาปพ่อค้าแม่ขายเฮา จันก่อนก็ตกจันนี้ก็ตก
พักผ่อนซื่อๆดอก
เข้าใจเว้าแต่ว่า
กล้วยตานีโอ้มันอันหยังก็
แล้วก็เบิ่งกล้วยเรากันนะ
มันสาคู
ถุงละ20 บาทนี่นะ เออผ่อนเฉยๆ
20 บาทบ่กล้วยตานีนี่โอ้
เออ
20บาท
กล้วยก็ได้
หมดหมกหยังซั่นนี่
ต้นมกปลาซิว
โอ้ยหมกปลาซิว ผักขะแยง บ่แม่นผักขะแยงผักขะหญ้า
กันยา
เออ จะได้อิหยังไอ้เก่งผักกล้วยตานีไปตำ
หาเงินก่อนเดี๋ยวฝากไปก่อนเดี๋ยวผมจะสิมาเอาไปเลาะก่อน กล้วยตานี20 บาทหาบักเขือ
ผักงามแล้วพุ่นน่ะว่าแม่นดอกไม้
อันนี้รถถอนมาหอด
ผักแพรวว่าซั่น
กำจักบาทนี่ครับพักกันเนี่ย
5 บาทจ้า
กำละ5 บาทเริ่มออกดอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
5 บาทบ่ผักขะแยงนะ
5 บาท
5บาท ผักขะแยง
กำละ 5 บาทพักกันเนี่ยเนาะ
ผักขะแยงนากำลังออกดอกงามๆเลย
ผักแพรวก็มี หลายอย่าง มีทุกอย่างแต่ว่าบ่มีแต่คนซื้อนะมื้อนี้ฝนมันตก
โอ้ บ่มี
สวยจักหน่อยพุ่นละคน
ก็ไอ้เก่งอะเด้ซื้ออุดหนุนเพิ่น
มาพี่น้องเลย
ทางพี่กล้วยเนาะ
ฝนมันตกจันทร์ว่าหันก็ตกจันทร์นี่ก็ตก
กล้วยหวีละ
ผัก
20 25บาท
โอ้ยต้นหยังเลยผักหยังล่ะผักติ้ว
มันต้นอิหยัง
โอ้บักเขียบโอ้ว่ามันต้นผักติ้ว
ฮะ กกบักเขียบ เห็นกกบักเขียบเป็นผักติ้วแหละไอ้เก่งเอ้ย
เขียบว่ามันต้นผักติ้วเลย
เออ โอ้ยบักบัวผักขะแยง
โอ้ถ้วยคือเป็นใส่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแต่ใบละ20 บาท สามใบ50
เออเนาะ ถ้วย ผ้ากันฝนก็มีตัวนี้
นี่เดี๋ยวเราได้หมกอยู่หมกอิหยังครับมื้อนี้
350
หมกหนู
โอ้ กบหน้าก็มี
หมกหนู
หมูผักกะแยงผักกะจ้อน
กบนา
หมากนาว10 บาทคือเก่า
ถังละ 50 บาท
น้อยๆเป็นเศร้าแต่ว่าเป็นกระถางกับแป้งนี่50 บาท เราเฮ็ดเสียบใส่กระถางสีกับแป้ง
เออ แบบถุงน้อยๆมีถุงน้อยอยู่
คืองามดีเด้อ
20บาทแบบถุงอันกระถางใหญ่นี่50โอ้เราเฮ็ดดีเนาะ บ่ต้องไปปลูกยากไปฮอดก็ตั้งไว้หลังบ้านยามอยากก็กินเด็ดกินโลด หอยจุกว่าซั่น
โอ้
โอ้น้ำรู้เจ้า
เออ โอ้จั่งใดยายมื้อนี้ ฝนก็มาเฮ็ดบาปเนาะ จันก่อนก็เอาจันนี้ก็ยังมานำอีกอยู่ฝนก็ได้ เออ
อี
โอ้ยมันเศร้าอีหลี
เขามาใหม่ว่า7
เออ
มื้อ
พู้น7มื้อเฮ็ดจั่งใดตานี่
หลายหลายลูกกระดอกกระเดี่ยเนาะ
มื้อนี้มื้อที่หนึ่งบ่ครับ
มื้อที่หนึ่ง
มื้อบ่อีก 7 มื้อแล้ววะ
โอ้ย
ม่วนมันใหม่มาอีกว่าซั่น
ตายมันสิมานำมื้อนี้กัน
เขาพวกเกี่ยวเขาพี่นอเที่ยวหูเที่ยวตาก
เออ
คนเกี่ยวขอดอเนาะ
โอ้
ตากเขาเจ้าตากไว้ตารางนั่นแหละตากมันก็บ่คักคือตากแดดแหละ
งาม เที่ยวหุบเขาหุบออก
แม่น แบบ
แม่น
พวกเกี่ยวรถเกี่ยวน่ะมาบักหลายๆไปตากไสตานี่เนาะ
เอาเขาขายเบิดนี่เขาเจ้าไปขายเบิดน่ะพวก
โอ้ยขายเปียกๆหั่นบ่มันสิบ่หลุบเราบ่
เขาหอมก็สามเศร้าเด้อใส่กันกับผักผมนี่
เอ อได้ก็โอ้บักหอม
เจ้าไอ้พวกไล่สดก่อน
มัดละ13มัด20บกก็มี
บกบกถุงละเศร้าสามถุง 50
บกถุงละ20
สามถุง 50
มักอันนี้ตินี่ มักอิหยังก็ มัก
บักนาวก็ 10
บักนาวบ่นี่
บักนาวนี่
โอ้ย ผมแล้วมักเสาวรส
บักนาว
<laughs>
10 บาท
บักนาว 10 บาท
พอดีเลยเนาะ โอ้ กำลังกินข้าวครับ หมกหน่อไม้
ชาวบ้าน
ท่ามกลางสายฝน
เออ
แม่น
ผู้อยู่ข้างกันบ่มาเนาะมื้อนี้
อันเพิ่นไป อันเพิ่นเอาปลามาส่งเขาเจ้าแล้วมันแบบ
อิหยัง โอ้ หม่องปลานี่บ่ครับ
โอ้
โอ้ เพิ่นเอามาส่งซื่อ
เอามาส่งแล้วก็กลับ
ส่งแล้วก็เมือ
ข้างกัน ปลาตาตำ เพิ่นมาแต่กะ อิหยังก็
เพิ่นมาส่งแล้วเพิ่นก็ตีกลับเลย
เออ
โอ้ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
กาฬสินธุ์
ปลาละ 200 300 กิโลเนาะ
ไข่ลวก ไข่ข้าว ไข่สดมี ทาง
แล้วค่ะ ไปตาเด้อ
ผักกาดหิน หมากบวบ
กับลาบ
ข่า
บวบอ่อม ใส่ปลา
โอ้ ผักกาดหิน
กาดหินเด้อ
มัดละ 10 บาทเนาะ
มัดละ 10
มัดละ 10
อันนี้ก็ยังแต่สิไต่ออกเลย ไอ้บักหอยเรา แต่ย้อน
กองละ 50 บาทคือเก่า
บ้านใดครับ วันเสาร์น่ะ โอ้ย บ้านโพธิ์เมือง
เขามีหยังเนาะ บ้านโพธิ์เมือง
วันเสาร์บ่มีดอกหมอลำซิ่ง มีแต่เปิดดนตรีซิ่งเอง
มีแต่เฮาซิ่งเอง เออ
เสาร์บ่เห็นเราครับ ราคาบุญ
แม่น บ่ได้ไป
บุญกฐินบ้านโพธิ์เมือง อยู่ในกินบ้าน
แนวอยู่แนวกินบ้านๆ โอ้ ผักอันนี้เนาะ แนวกินกับลาบ
ผักกระถินหน่อยเด้อ บ่ต้องปอกยาก มาปอกขายให้กิน
นั่งก็บ่นั่งซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ มือก็ขายไปนำ โอ้ย มือก็ปอกกระถิน
นั่งก็ปอกบักกระถินไปนำเนาะ โอ้
ใครก็ปล่อยมันว่าง
เฮ็ดโอ้ย มีประโยชน์แล้ววะ
<laughs> โอ้ องุ่นไข่ปลาหวานเนาะ 60 บาท
หวานจากเกาหลีเหนือ
ครับ ข้าวหลามข้าวใหม่ว่าซั่นเถาะ บั้งละ 30 40 บาท โอ้ กบ กบนา เพิ่นเฮ็ดกำลังมา กำลังถอกเลย
ลืมเบิ่งยาย
โอ้ เห็ดบด เห็ดขอน เห็ดนางรม เห็ดนางฟ้า เห็ดหยังแหน่บ่ล่ะ ทางพี้ก็ที่หลักๆ ก็ว่าแม่นเห็ดนี่นะ
เห็ดฟาง
เห็ดฟางโลละ 100 ข้าวเม่าเนาะ ข้าวใหม่ ทางพี้ก็แนวเคี้ยวผู้เฒ่า ผักหมี่สี่ใบเราก็มีครับ
วันเสาร์น่ะเลขไทยลุงตั้งก็รถติด นี่มันสิออก 87 อยู่เขาว่า อ้าว ก็บอกไปบ่ตาเห็น เพิ่นถือกับลูกสาวเพิ่น พอลุงบ่อยู่ เพิ่นถือผู้ละจักบาท ผู้ละ 15 บาท
ไข่หงส์ไข่เหี้ยถุงละ 20 บาท แบบรวมบ่รวมมีเบิดครับ เลาะมาเบิ่งทางพี้ ฟ้าก็แจ้งออกมาแน่ล่ะครับพี่น้อง ฟ้าแจ้งสว่างฝนก็ซาไปแน่ล่ะ จั่งหั้นฝนมาปึ๊บๆว่าแต่สิมาแฮง น้ำค้างใบไม้ย้อยใส่หัวปกเลย มีแต่เม็ดใหญ่ บรรยากาศตลาดนัด วัดป่าประชาเกษมมื้อนี้ครับ อ๋อ อ้าว โอ้ย โอ้ย หน่อไม้สดหน่อไม้เสียนเนาะ
บ่ย่อย เว้ยไก่มีแต่แตงสวนจ้า
แตงสวนกองละ20 บาทโอ้จำนวนอ้วนใหญ่ๆเนาะ
เอาก็มีเงิน20 บาท
โอ้ปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้านว่าซั่นครับข้าวเหนียวแจ่วมีพร้อม ข้าวหลาม ข้าวหลามข้าวใหม่ แซ่บๆอัน ป๊อปคอร์น ร้านนี้เขาร่วมโครงการคนละครึ่งเอา ป๊อปคอร์นหอมๆหวานๆ ผักชี ปลาร้า
คนมาเบิ่งโทรศัพท์
ปลาร้าบ้านๆครับ ปลาทูแซ่บปลาทูนัวโอ้ย
หอยไหม
บ่มีมื้อนี้
มาพ้อกับ
บ่มียังได้ซื้อผักไว้ล่ะ
ต้นกล้ากับภรรยา
ผักซื้อบักกอกไว้เรียบร้อย
เพิ่นมาถ่ายคลิปหาซื้อแนวกินคือกัน
อยู่ตลาดวันพุธ
มาทางประตูโค้งทิศเหนือมื้อนี้ บรรยากาศการค้าการขาย ที่แรกก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนนี้ฟ้าแจ้งออกมาแล้วเห็นแดดแน่ล่ะ โอ้แมงสะดิ้งจิ้งหรีด เอาหยังกินข้าวโอ้ยเลยครับ ได้หยังกินน้อ
ปิ้งส้มปลากับส้มผัก
โอ้ ปิ้งส้มปลา กับส้มผักแจ่วบองแนวกินบ้านๆเฮาแซ่บๆครับผม เอ้ยเนาะ แมงสะดิ้งจิ้งหรีดก็กองละ20 บาท โอ้อันนี้ก็งามๆเนาะ ผักขะแยงนา ไข่ฟ้า ไข่ฟ้าไข่มดแดงอะจักหน่อยก็ไข่กระตง กำลังตรงบ่ทันตรงยังเป็นฝากอยู่ตอนนี้ พอดีเอาไปต้มใส่ปลาค่อ จานละเท่าใดบ่
จานละ
จานละ50พี่น้อง แต่ก็มื้อนี้อยู่วันจันทร์ ไปมาเบิ่งทางพี้ โอ้ ตลาดนัดวันจันทร์วัดป่าครับมื้อนี้ มื้อ มันบ่แดดแล้วฝนก็เซาแล้ว
บ่ลืมทางออกทางนี้
เออ โอ้ยซื้อแล้วก็ฝากไว้ลืม บ่ได้กินเลยเนาะ
ตำบักหุ่งปันนี่
เออ <laughs> เบิ่งแนวกินทางพี้ก่อน
ปลาปลาปลาครับหมกปลาใส่ใบตองครับ
หือ หมกปลาใส่ใบตอง
ไข่นี่ไม่เอาสามเลยบ่สามลูกเศร้า
จ้าจ้า
มีหนึ่งปลานำบ่ มีหนึ่งปลานำบ่นี่ ค่ะตัวนี้เนาะค่ะ
ส้มผักเนาะ กินกับป่นป่นเพิ่นก็มี
ป่นเลยค่ะ ป่นมาแม่เอาป่นกัน
เอาป่นก่อน
กล้วยบวชชี 40เอา
นี่บ่หมกปลาใส่ใบตองแล้วว่ะ
10 บาทจ้า
โอ้หมกปลาหยังเนาะมันคือเป็นตาแซ่บเลย
เฮ็ดเอง เฮ็ดหยังแม่
อืม
ฮะ มันมี มีจันนาแม่มีซุปมะเขือ
อืม
จันนา
มีซุปมะเขือโทษได้ไหม
ไปตัดหญ้าเมื่อวานมีพอได้มาต้มอยู่
เออหมกหยังนี่
หมกปลาแม่
หมกปลาใส่ใบตองแล้วว่ะ
หมกปลาใส่ใบตอง จะไปออกยูทูบเลย
<laughs> มันแม่นอยู่เด้ หมกปลาใส่ใบตองแล้วว่ะ
ได้ยัง
โอ้ทางที่ก็ผักมีสีใบหลายอย่างหลายแนว โอ้มะพร้าวอ่อนกินน้ำกินเนื้อนำ หน่วยละ25 บาท ใส่ละหมกไก่เจ้า
ค่ะโอ้ได้อีหยังแน่
เออ หมกไก่เจ้า
มีเขียดก็มี
ฮะ หมกเขียดบ่มีหมกไก่บ่
บ่ถึงหมกไก่
ไก่ค่ะ
โอ้มีแต่โอ้ ย่างมาบ่ทันฮอดว่าซั่น กล้วยหอมทอง
กินแต่ของโคราช
เออ <laughs> เอามาแต่หัวหน้าเมื่อวานก็หวีบักใหญ่คือกัน คันบ่ทันมีก็สิเอาอยู่ ใส่ละหมกไก่เอาให้แหน่อันหนึ่ง
หมกไก่จ้า
อ่ะ
หมกไก่แล้วก็หมกหน่อไม้
หมกไก่หมกหน่อไม้ว่าซั่นหมก
แจ่วบองจ้าส้มผักก็มี
หมกละจักบาท
หมกละ10 บาทจ้า
หมกไก่น่ะ โอ้ยเอาพอดีสองอันซั่น หมกไก่
แซ่บหมกไก่
อืม เอา20 บาทพอดี
ขอบคุณค่ะ
ใส่ใหญ่มาจักเทื่อบ่
มะนาวถุงละ10 บาทเด้อจ้าเด้อมะนาวเด้อ
ได้ยัง
10 บาท
คือบ่จักห่อข้าวห่อน้ำ
เออซื้อแนวอันนั้นเมื่อกิน
ผักไส้บ่ยาย
นั่นได้มาแต่ไสน่ะ
อยู่นี่แล้วได้มีผักไส้บ่
บ่มี ถามมึงอยู่หม่องนี่ มันจะเคยเอามา
ยายเราก็มาขายประจำบ่จักเบี้ยผักบ่จักอิหยังหลายโอ้หวัดดีจ้า แววตา แววตากับสุดลกำลังถ่ายคลิปอยู่ หลายแนวผักอีตู่ผัก หอมเปรย์ผักหยังอยู่บักพริกบักฮุ่งบักหยังมีเบิดครับ ผักกินกับป่นกับลาบก็มีทั้งพุ่น บรรยากาศตลาดนัดวัดป่าประชาเกษม แมงพระอินทร์
ว่าสิมาตลาดนี่แหละ
เขือคืนผัก กาดหินกินกับป่น ผักคาวตอง
จักผู้ใดต่อผู้ใดมาแห่เข้ามาพัดว่า แล้วพัดว่า
คือจังแนมเห็นบักถั่วบ่มีเนาะ เพราะว่าแต่เจ้ามีบักถั่ว เบิด เบิดครับพี่ หาแนวกินกับป่นก่อน ผักกาดหิน
ไก่บ้าน
ผักกำละ 10 บาท
สามมัด 20 กองละ
สามมัด 20ผักกาดหิน
40 ก็ขายเด้อนี่เด้อ
โอ้ กองละ 40 บาท ปลากดเด้เนาะปลากด กองละ 40ทั้งที่ผัก
ไก่ค่ะไก่ ไก่นะจ้าไก่มันๆไก่บ้านเฮา
โอ้ ไก่จากไก่ว่าซั่น
ไก่
ไก่บ้านตัวนี้เนาะ
จะบ่ได้ลงขน
เออซื้อแล้วไปเฮ็ดกินโลด เออเพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว
สามตัวล่ะ พวกมันอยู่ สาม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 
ผักบัวโอ้ยมัดละ 20 บาท บรรยากาศตลาดนัดวันจันทร์มื้อ ก็ โอ้ยเสียง
รถเลยฮะ
รถ
ได้เลยได้กุ้ง
เออมีอยู่บ่
มี
อยู่หม่องใดวะ
โอ้อยู่ท้ายนะบุญบักหลายหนึ่งสองเจ้า
โอ้ข้อยก็เลาะหาบ่เห็น
กำลังมาใหม่ๆงามๆเลยเต้นดงเด้งดงเด้งเลย
โอ้ย ข้อยไปแล้วบ่เห็น
มีหอดปลาใหญ่
โอ้ ถุงละ 20 บาท
ของ
ตายตายตายไปเฮาบ่เห็นจ้ะ
ไป
เพิ่นมาทีหลังเพิ่นได้ คันสิลบไปอีกบ่ไปดอกไกล พี่ครับผักบักถั่ว บักเขืออันนี้ ไอ้เก่งขาอยู่หันอยู่ ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สามล้อสกายแล็บ โอ้ย รถหลาย ย่างก็ต้องระวัง